ในการปฏิบัติธรรม คำว่าเจริญอานาปานุสติ ก็จะต้องเป็นผู้มีสติจริงๆให้มีสติ เหนืออารมณ์ ถ้าปล่อยให้สติขาด อารมณ์กายอารมณ์ใจมันก็ แบกทุกข์เรื่องนั้นเรื่องนี้ติดกับทุกข์กับปัญหาไปไปหมด สุดท้าย เราก็เห็นว่าอ้อกายก็หนัก จิตก็หนักเมื่อกายหนักจิตหนัก อวิชชาครอบงำกายงำจิตของเรา ทำให้เราขาดสติมันฝึกมีสติ รู้เท่าทันของกองทุกข์รู้ว่านี่เป็นทุกข์นะ ตั้งสติ อยู่กับเมตตา อโหสิกรรม เจริญทานศีลภาวนา พูดจากับผู้คน ให้เป็นภาษาธรรมะพูดอย่างเป็นผู้มีศีล มีสติ มีปัญญา ดีกว่าพูด ด้วยการ ที่เราขาดสติ อวิชชาก็ครอบงำจิตใจที่เรียกว่าหนักกายหนักใจนั่นแหละอยากเห็นทุกท่าน หมั่นฝึกหมั่นผลหมั่นเจริญอานาปานุสติ เจริญศีลสมาธิใส่กายใส่จิต เราก็รู้อยู่ว่า ไม่ว่าจะเป็น ธาตุสี่ขันธ์ห้า เราก็รู้ว่า มันไม่เที่ยง ไม่ว่าจะเป็นรูป เป็นขันธ์เป็นนามสมมุติ ก็รู้ว่ามันเป็นนามสมมุติ รู้ว่ามันไม่เที่ยง จิตเรา จะไปติดอยู่กับอวิชชาทำไมล่ะ เห็นอะไรไม่ถูกกายไม่ถูกใจ เรามีอานาปานุสติ สติมันปลงได้ตัดได้วางได้อโหสิได้แผ่เมตตาได้ นี่ต่างหากล่ะ ผู้เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจในธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ ก็หมายความว่านี่แหละผู้เข้าใจธาตุสี่ขันธ์ห้า เพราะเข้าใจแล้วว่ามันไม่เที่ยง ตัวธาตุสี่ขันธ์ห้านี่แหละ เป็นตัวบ่อเกิดของทุกข์ จะเกิดจะแก่จะเจ็บจะตายทุกข์ทั้งนั้นในของทั้งหลายทั้งปวง แม้แต่ทุกข์แม้แต่สุขมันก็ไม่เที่ยงหิวอิ่มมันก็ไม่เที่ยง เนี่ยอะไรก็ไม่มี ความเที่ยงทำไมจิตเรา จะไปยึดมั่นถือมั่นเขาถึงบอกว่าอ๋อการปล่อยวาง การรู้เท่าทันของทุกข์ มีสติ รู้เท่าทันแล้ว มันระงับได้ ไม่ปล่อยให้ <coughs> อกุศลครอบงำจิตกายเรา เมื่ออกุศลครอบงำจิตกายเราไม่ได้ นี่แหละเรียกว่าผู้มีธรรมะ ผู้รู้จักธาตุสี่ขันธ์ห้านั่นเอง ในที่สุดไม่ว่าจะมีเรื่องมีปัญหาอะไร เราก็จะต้องมาทบทวนดู อ๋อ แม้แต่รูปมันก็ยังไม่เที่ยง แม้แต่เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ มันยังไม่เที่ยงเลย นับภาษาอะไรล่ะ อ๋อ ขาดสติไปเกิดโลภะ โทสะ โมหะ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความยึดมั่นถือมั่น มันก็เปรียบเหมือนตัวกูของกูอย่างนั้นจริงๆนะ เนี่ยมันยึดเอาไว้ ลืมไปว่ามันไม่ใช่ของเรา ถ้าใครเห็นแจ่มแจ้งแล้ว โอ้ย แทนที่จะโกรธตัวเอง มันนั่งขำตัวเอง โอ้ย ว่าเราเนี่ย เผลอไปโง่ นะ โง่กับธาตุสี่ขันธ์ห้า โง่กับนามสมมุติ รู้ว่ามันไม่เที่ยง ก็ยังเผลอไปโง่กับมัน ข้อสอนใจคำว่าธรรมะ มันจะต้องแจ่มแจ้งอย่างนี้เป็นต้น